นี่ครับ วันนี้มาสั่งอันนี้นะ PaniPuri นี่ 110 บาท เดี๋ยวรอดู นี่กำลังทำกันอยู่ครับ วันนี้ผมก็อยากกินอันนี้มา อาหารอินเดียนะครับที่นี่ ข้าวหน้าไก่โอเค เดี๋ยวลอง PaniPuri กัน ได้แล้ว PaniPuri นะครับ นี่เราได้แล้ว PaniPuri นี่ ใช่ครับ ถือนี่เหรออ๋อนี่ชุดนี้กลับบ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินกันที่โต๊ะครับ PaniPuri นะ มาแล้ว PaniPuri นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองทานดู ว่ามันอร่อยจริงอย่างที่เขาบอกป่ะนะ PaniPuri PaniPuri นะ อาหารอินเดียนะ เดี๋ยวลองดู เอ๊ะมาแล้ว PaniPuri นี่เขาบอกว่าให้ใส่นี่ก่อน ให้ตักนี่ใส่เข้าไปในนี้ นี่นะครับ แล้วก็เอามานี่ อร่อยเปรี้ยวๆ
ทำไมเธอไม่ตั้ง โอ้โหมันไม่ได้ผูก
อ้าวถูกเปล่า อร่อยครับ